สวัสดีครับ ช่อง PPAINT FORD นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูเจ้ากระบะคันนี้เลยจะเป็น RAPTOR เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร V หก ตัวนี้มาพร้อมพละกำลังแรงม้า สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สีพิเศษแบบนี้สีเทาแรมโบเพิ่มอีก หมื่น บาท แล้วก็ตัวนี้พิเศษนิดนึงนะครับ มี roller disc แท้จากโรงงานให้ด้วยเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาท เบ็ดเสร็จคันนี้รวมอยู่ที่ สองล้านกับอีก เก้าพัน บาท มาพร้อมแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวถึง สี่สิบแปด งวด พี่ๆคนไหนตามหา RAPTOR เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร V หก ตอนนี้ บอกได้เลยว่าสีนี้จะเป็นสีเทาเก่า แล้วก็ยังไม่ปรับโฉมใหม่นะครับ มีระบบถอยจอดอัจฉริยะด้วย ก็พี่ๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ไลน์แอดด้านขวาล่างนี้เลย เดี๋ยวผมพามาชมสำหรับตัวสเปค RAPTOR เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร กันว่า ออปชั่นเขาที่ให้มากับราคา สอง ล้านเนี่ยคุ้มไหม เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลย กระจังหน้าเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว Ford เป็นรวงผึ้งแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟสิว สาม ดวง แต่ไฟสิวตรงนี้จะเป็นไฟสิวหลอกนะครับ แต่ถ้าจะเป็นชุดแต่ง RAPTOR จะมีไฟสิวด้วย แล้วก็ให้เลือกว่าจะเอาสีส้ม หรือว่าสีขาว กระจังหน้า Ford มาเป็นสีเทาด้านแบบนี้เลย แล้วก็ด้านหน้ามีกล้องมองหน้ารถมาให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของฉีดล้างกล้องหน้า เวลาเราเข้าสถานะออฟโรด แล้วก็นี่เลยไฟหน้าเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ตัวนี้ปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ ป้องกันไฟแยงตา แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้จะเลี้ยวตามมุมองศาเวลาเราเลี้ยวไปเลย รูปแบบไฟจะเป็น Daylight วิ่งกลางวัน C-Cam NextGenRanger แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกหน้าด้านล่างจะเป็น แอล อี ดี กันชนด้านหน้ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ หก จุด ตัวนี้หน้า หก หลัง หก แล้วก็มาพร้อมระบบถอยจอดอัจฉริยะด้วย ให้ดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้จะเป็นกล่องในส่วนของกล่องเรดาร์มาพร้อมโหมด Cruise Control การขับขี่ต่างๆ ตัวนี้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น Lane Keeping รักษาความเร็วรักษาระยะห่างมีให้หมดเลย ห่วงลากจูงมีให้ทั้งหมด สอง ฝั่ง กันชนด้านล่างจะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าเราก็มีระบบถอยจอดด้วย คิวซุ้มล้อเป็นคิวซุ้มล้อเดิมมาจากโรงงานเลยโป่งออกมาแบบนี้ มากับสเปคยางตัวนี้เลยล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยางตัวนี้ บี เอฟ Goodrich Made in America บอกได้เลยว่ายางตัวนี้แพงแล้วก็ใช้งานได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ หน้ายาง สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ก็พี่ๆคนไหนสนใจเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะ อ่า แล้วก็ครีบด้านข้างระบายความร้อนเป็นครีบฉลามแบบนี้เลยเป็นสัญลักษณ์คำว่า Raptor ไม่ใช่สัญลักษณ์คำว่า Raptor เป็นครีบเอกลักษณ์ของเขาไปเลย แล้วก็ในส่วนของสกู๊ปด้านหน้าสกู๊ปด้านหน้านะครับเป็นสกู๊ปหลอกจากโรงงานเลยตัวนี้ตัวนี้ติดมาเพิ่มเสริมความหล่อเฉยๆนะ แล้วก็ในส่วนของกระจกหูข้างพับเปิดปิดแบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวด้านข้างหูกระจกด้วยแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีเทาแลมโบ ตัวนี้จะเป็นสี Conqueror Grey ด้านล่างจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันมาพร้อมไฟส่องสว่างข้างตัวรถในเวลากลางคืนให้ด้วย ตรงนี้ก็จะมี blind spot ให้ด้วยนะครับ blind spot radar ตัวนี้จะแจ้งเตือนว่ามีรถใกล้กับตัวเรานะครับรถเทียบข้างหรือว่าขับผ่านอะไรประมาณนี้เลยบันไดข้างตัวนี้ยังเป็นบันไดข้างเดิมบันไดข้างเหล็กอยู่นะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยสลักคำว่า Raptor ให้ด้วย กุญแจเป็นระบบ Smart Keyless ตัวนี้เชื่อมกับ Ford Pass สตาร์ทรถได้จากระยะไกลแล้วก็ปลดล็อกรถได้จากโทรศัพท์เลย ในส่วนของ สติกเกอร์ด้านหลังสติกเกอร์ด้านหลังตัวนี้มาจากโรงงานเลยตัวหนังสือสีดำขอบสีขาว ขอบนอกจะเป็นสีเทาแรมโบ แล้วก็ช่วงล่างของ Raptor สามจุดศูนย์ V หก ตัวนี้จะมาเป็นโช้คอัพ Fox ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับโช้คอัพ Fox ตัวนี้โช้คไฟฟ้าปรับระดับได้ด้วยแล้วก็ ปรับตามโหมดการขับขี่ของเราเลยนะครับบอกได้เลยว่าโช้คตัวนี้ก็คุ้มแล้ว มาดูด้านหลังนิดนึงไฟท้ายเป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี แบบนี้เลยเป็นของ NextGenRanger แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็จะโป่งออกมานะครับสำหรับตัว Raptor ตัวถังก็จะใหญ่นิดนึง มี Blind Spot Radar ตรงในส่วนของ ไฟท้ายด้วยแล้วก็โลโก้ Ford เอกลักษณ์เขาอยู่แล้วเป็นสีดำแบบนี้เลยด้านหลังจะมีในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับกล้องมองหลังตัวนี้จะแสดงผลในหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ด้านในรถเวลาเราถอยนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของนี่เลยไฟท้ายดวงที่สาม สัญลักษณ์คำว่า Raptor ตัวนี้ตัวหนังสืออิเล็กทริกจากโรงงานเลยเป็นตัวหนังสือสีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายกันชนท้ายตัวนี้จะเป็นสีดำเงา แล้วก็ มีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมดหกจุดมาพร้อมระบบถอยจอดอัจฉริยะนั่นเองห่วงลากจูงมีสองฝั่งนะครับซ้ายขวาเลยท่อเป็นท่อคู่ออกมาจากโรงงานเลยท่อตัวนี้ปรับเสียงท่อได้ด้วยแล้วก็ setting ต่างๆผ่านพวงมาลัยได้เลย ตัวนี้พิเศษนิดนึง roller list แท้จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ฝาปิดท้ายกระบะ ตัวนี้ก็พี่พี่พี่คนไหนที่ ชอบในส่วนของของมาจากโรงงานของแท้ตัวนี้รับประกันพร้อมตัวรถห้าปีแสนห้ากิโลเมตรเปิดได้จากรีโมทเปิดได้จากในรถแล้วก็เปิดได้จากด้านหลังได้เลยนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายผ่อนแรงแบบ Easy Lift ฝาท้ายแบบนี้ไม่หนักด้วยแล้วก็ในส่วนของกระบะ liner ติดมาจากโรงงาน Ford เลย อ่าแล้วก็นี่เลยนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า roller จะเปิดจากตรงนี้นะครับด้านหลัง มันอาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ ช่วงเย็นแล้วอ่า ช่วงล่างโช้คอัพฟอกไลวาล์วปรับระดับได้ด้วย แล้วก็ผมพามาดูในรถนิดนึงนะครับ ในรถผมขออนุญาตนั่งเลย จะได้อธิบายด้วยนะครับ ตัวรถสูง เวลาขึ้นก็เหยียบบันไดเหล็กขึ้นได้เลย อ่า ผมปรับเบาะนิดนึง โอเค หน้าปัดหน้าหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้ Full Digital แอล อี ดี แล้วก็มีแจ้งเตือนต่างๆ ผ่านทางหน้าจอนี้เลยนะครับ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto เปิด จี พี เอส ได้ เปิด YouTube ฟังเพลงได้ แล้วก็ในส่วนของ Setting ต่างๆ สั่งการจากตรงนี้ได้เลย สามารถเปิดกล้องรอบคันได้เลยขณะที่เรายังไม่สตาร์ทรถนะครับ เปิดได้เลย แอร์แยกอิสระซ้ายขวา แล้วก็แท่นชาร์จไร้สายมีให้เรียบร้อย Type C ยู เอส บี อยู่ด้านล่างนี้เลย คอนโซลออกมาตรงนี้จะเป็นหนังแบบ Alcantara นะครับ แล้วก็คอนโซลแอร์ขอบข้างๆจะเป็นสีส้มแบบนี้เลย เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า สิบ speed อ่า แล้วก็เป็น e-shifter ด้วย ตัวนี้มีโหมดการขับขี่ต่างๆ ทู High โฟร์ High โฟร์ Low โฟร์ เอ เบรกมือไฟฟ้า ระบบถอยจอดอัจฉริยะมีให้เรียบร้อย สถานะออฟโรดแจ้งเตือนมีให้หมด โหมดการขับขี่หมุนขวานะครับ หมุนขวาจะมาดูทางหน้าจอนี้เลย โหมด normal โหมดสปอร์ต โหมดถนนลื่น โคลนร่องนะครับ แล้วก็ sand Baja ไต่หิน มีโหมดให้ทุกโหมดเลย พี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะครับ สถานะออฟโรดก็จะแจ้งเตือนผ่านหน้าจอนี้เลย เวลาเราเข้าโหมด สี่คูณสี่ หรือว่าออฟโรดนั่นเอง อ่า ก็ปรับตามการใช้งานตามสถานการณ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูแล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง Paddle Shift มีให้เรียบร้อยกระจก ในส่วนตรงนี้ตัดแสงอัตโนมัติด้วย แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ มาดูตรงพวงมาลัยนิดนึง Paddle Shift มีให้เล่นเกียร์เพิ่มความสะดวกสบายหรือว่าวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ ชอบเปลี่ยนเกียร์เอง change เกียร์เอง ตรงนี้ตอบโจทย์แน่นอน มาพร้อม Stop and Go รักษาความเร็วรักษาระยะห่าง ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียง ปรับเสียงท่อต่างๆ ปรับพวงมาลัย setting ได้ เดี๋ยวผมกดให้ดู เวลาเราจะปรับพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถเลย อ่า พวงมาลัยปรับได้ด้วย normal comfort sport เลือกได้เลย แต่ sport จะหน่วงหน่วงนิดนึง อ่า แต่ถ้าถ้าให้เป็นผมใช้ผมก็จะใช้พวก comfort เนี่ยมันมันพอดีพอดีนะครับ มันลื่นๆ เพราะพวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้ว แล้วก็โช้คในส่วนของโช้คช่วงล่าง โช้คอัพฟอกเราปรับได้เลย จะเป็นโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมดออฟโรดได้เลย แต่ถ้าบนถนนก็ normal ก็ได้ แต่ถ้าอยากซิ่งหน่อยก็เป็นสปอร์ตนะครับ เสียงท่อกดตรงนี้เลย เสียงท่อมีให้เลือก normal sport Baja เลือกได้เลย แต่ตัวนี้จะดังสุดสำหรับตัว นี่เลยนะครับ สปอร์ตกับ Baja เนี่ยจะดังพอสมควรเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมดเอ่อ Silent หรือ Quiet ก็คือโหมดเงียบ อ่า เสียงท่อก็จะไม่ดังมากเวลาพี่ๆอยู่ในหมู่บ้านนะครับ เวลาสตาร์ทเราสามารถสั่งการสตาร์ทแบบเงียบๆได้ด้วย หน้าจอ Sync โฟร์ อย่างที่ผมบอกเซตแจ้ เรากด setting ได้เลยว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพราะในนี้มันมีคู่มือทั้งหมดเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นเสียงต่างๆนะครับ เสียงตัวลำโพงปรับได้ด้วยว่าจะออกฝั่งไหน ในส่วนของตัวรถมีโหมดการขับขี่ที่ช่วยเหลือต่างๆ ปรับได้เลย ภาษาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ด้วย ภาษาต้องเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว หรือว่าลำโพงด้านข้างจะเป็น บี แอนด์ โอ ตัวนี้เลย <coughs> ขออนุญาตนะครับ เสียงลำโพงดีมากๆเลย อยากให้มาฟังตัวจริงถึงจะรู้ feel อ่าแต่ถ้าฟังตรงนี้อาจจะไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้มีเขาเรียกว่า center ผมเรียก center นะครับ center จะเป็นสีส้ม เบาะเอ้ไม่ใช่เบาะพวงมาลัยออกแบบมาสลักคำว่า Raptor ด้วยเดินได้เป็นสีส้ม พวงมาลัยก็ รถสปอร์ต อ่าพวงมาลัยเป็นรถสปอร์ตเลย เดี๋ยวผมปรับเสียงท่อเป็นโหมดสปอร์ตแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินไหมนะครับ ในกล้อง น่าจะได้ยินอยู่นะครับ ผมไม่อยากเหยียบมากเพราะว่ารบกวนเขา <laughs> แล้วก็ตัวเบาะนะครับ เบาะจะเป็น ออกแบบมาคล้ายๆเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แบบนี้เลย สลักคำว่า Raptor ขีดมากับตัดมากับด้ายสีส้มแบบนี้เลย ในส่วนตรงนี้จะเป็น Alcantara นะครับ ก็เบาะเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าคู่หน้า สิบ ทิศทางไปเลย ตัวนี้เสียดายนิดนึงยังไม่มี Welcome Seat ผมเสียดายตัวนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ Ford Performance Scuff Plate ติดให้เรียบร้อย นี่เลยนะครับ ไฟระบบไฟต่างๆ ไฟหน้าไฟตัดหมอกหน้าปรับได้จากตัวนี้เลย Roller List กดได้จากตัวนี้เลย เปิดได้จากในรถเลยนะครับ ของเดิมโรงงานจะดีกว่า อ่า แล้วก็ด้านหลังนิดนึงผมให้ดูผู้โดยสารตอนหลัง ผู้โดยสารตอนหลังมีแอร์ให้เรียบร้อยเบาะเหมือนกับคนขับด้านหน้าเลย ออกแบบมาเหมือนกันนะครับ มีในส่วนของปลั๊กชาร์จ Type C ยู เอส บี ให้ด้วย แล้วก็ปลั๊กชาร์จแบบ สี่ร้อย วัตต์ให้ด้วย ก็สเปคประมาณนี้เลย Raptor เบนซิน สามจุดศูนย์ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เลย เสียงก็จะลั่นมากๆ เวลาเราขับในอุโมงค์หรือว่า ขับไปข้างนอกนะครับ ปรับเสียงท่อได้ตามใจชอบได้เลย แต่บอกได้เลยว่าวัยรุ่นนะครับชอบแน่นอน ปรับเสียงท่อได้ ปรับโช้คได้ ปรับพวงมาลัยได้ เหมือนรถสปอร์ตที่อยู่ในคราบตัวกระบะนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมสีพิเศษ แล้วก็ตัวนี้มี roller disc จากโรงงานให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันพิเศษ น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วแหละ ก็พี่ๆคนไหนสนใจสำหรับตัวนี้จะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวถึง สี่สิบแปด งวด ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ไลน์แอดขวาล่างเลย แล้วก็บอกนิดนึง Raptor สองจุดศูนย์ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย เดี๋ยวผมมาลงคลิปให้เลย แต่เกริ่นราคาไว้ก่อนว่า หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ก็พี่ๆคนไหนตามหา Raptor อยู่นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดด้านขวาล่างนี้เลย อย่าพลาดนะครับ ออกรถนะครับที่ฟอร์ดพระประแดง ผมส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย ก่อนไปรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอบหน้าผมจะมารีวิวรุ่นไหนรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับ สวัสดีครับ